สวัสดีท่านผู้ชมนะครับมาอีกสักคลิปหนึ่ง อันนี้จะมาบอกวิธีการตั้งฝนมาอีกแล้วนะครับฝนมาอีกแล้ว เวลาเราจะไถได้ไม่ได้เราต้องรอให้หน้าดินขาวก่อนนะครับ เวลาเราจะไถนะเนี่ยหญ้ารกแล้วนะเริ่มมีดอกแล้วนะครับ เนี่ยดอกจะแก่นะอันนี้ยังไม่แก่นะครับถ้าแก่ก็จะเป็นสีออก น้ำตาลน้ำตาลนะ ทั้งหญ้าลิเกทั้งหญ้าขนหญ้าแมวอะไรเงี้ย ก็ไถให้มันตายเสียนะครับ อันนี้ เมื่อคลิปก่อนก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับอันนี้มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งตรงแทงน้ำนี่แหละแปลงแทงน้ำนะครับ ก็มาถ่ายให้ดูวันๆทำอะไรนะครับ เวลาตั้งผาน ไม่ต้องตั้งเยอะนะครับ เอา แขนกลางนะอันนี้เรียกแขนกลางนะครับเอารูกลางนะครับปกติอะไถดินแข็งดินอะไรอยู่ข้างล่างใช่ไหมพออยู่ข้างล่างผานมันก็ต้อง อยู่ข้างล่างนะครับมันก็จะเข้าลึกได้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าดินอ่อนๆอย่างเงี้ยให้อยู่รูบนไม่ก็รูกลางนะครับลองปรับดูเอานะลดแรงแต่ละแรงไม่เหมือนกันผานก็ไม่เหมือนกันองศาผานไม่เหมือนกันนะครับแต่มันก็จะคล้ายๆกันเนาะ ก็คือเวลาปรับนะครับเวลาปรับให้ มันไม่ยากครับใบโน้นก็เท่ากับกลางล้อฝั่งนู้นถูกไหมเสร็จปุ๊บก็ เวลาปรับนะครับให้ ไถดูก่อนนะให้ไถดูก่อนว่าเหลียวหลังไปดูสักนิดนึงว่า มันเข้าเสมอกันแล้วมันก็กิน เสมอกันไหมนะครับ ส่วนคันท้ายนะขี้เมาเนี่ย ให้มันอยู่ประมาณกลางล้อนะครับอยู่ข้างอยู่ริมล้อฝั่งในนะของล้อซ้ายนะครับ อย่าไปตรงเสาเกินนะถ้าขี้เมาตรงนี้นะ ถ้าขี้เมานี้ชี้ไปทางขวามากเกินไปลูกปืนแตกนะครับมันบังคับมากเกินไป การที่จะไถเป๋ไม่เป๋นะครับอยู่ที่ เราตั้งนู่นด้วยนะ สมมุติว่าเราไถที่เละนะครับพอเวลา รถไถไถไปนะครับเดินไปเนี่ยถ้ามันไม่เอียงนะแล้วเราตั้งผานให้มันเอียงถางตั้งให้ ใบหน้าเนี่ยสูงกว่าใบหลังถูกไหมวิธีการตั้งมาตรฐานนะครับแต่ถ้าเกิดเราเจอดินอ่อนๆเนี่ย ด้านซ้ายก็ทรุด มันไม่มีทางที่จะไปได้ดีนะครับมันไม่มีทางที่จะไปได้ตรงหรอกนะครับก็ลองปรับดูเอานะแขนกลางแขนซ้ายปรับค่อยๆปรับค่อยๆเอานะครับส่วนแขนขวานะ ก็ ค่อยๆปรับเอานะจากข้างบนก่อนแล้วก็ลงมาลงมาลงมานะครับ ไถเอาดูเอานะครับเดินไปสักวาสองวาแล้วก็เหลียวหลังสักนิดนึงนะ แล้วก็เวลาไถนะครับ ผานหลังเนี่ยเวลาเราไถเสร็จนะ ใบหน้าจะขึ้นมามากกว่าใบหลังเนี่ยประมาณ5 เซนนะครับ อย่าไปเยอะกว่านั้นเยอะไปนั้นไอ้ขี้ไถมันจะไม่กบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองดูเอานะครับ เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเอาลึกขนาดนั้นนะถ้าลึกมากเกินไปนะครับ ถ้าลึกมากเกินไปกว่านี้ มันลึกกว่านี้ได้นะครับ ถ้ามันลึกมากกว่านี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น ดินนะครับ อุ้มน้ำได้ดีมากเกินไปนะครับ หน้าแล้งเราต้องไถลึกๆนะ ส่วนหน้านี้เราไม่ต้องลึกเกินนะครับ20 เซนพอนะคืบนึงก็พอนะครับรถเล็กรถใหญ่ไถได้หมด รถใหญ่มันก็ใบก็26ใช่ไหมอันนี้24นะครับ24ใบ6 24 6ใบอ่ะ ถ้าเป็นรถใหญ่ก็26นะครับ มันก็ต่างกันแค่นิ้ว2นิ้ว อยู่ที่การปรับนะครับ อ่ะเนี่ยเวลาเราไถก็ ถ้าใครอยากจะเป็นนะครับ ใครไม่มาใครไม่มี แล้วก็คิดอยากจะซื้อมาหาครับ เดี๋ยวผมสอนตั้ง ทั้งดินแข็งทั้งดินอ่อนนะ แล้วก็ดินพอดีดินเละนะจะพาไปไถดินเละๆจะพาไปไถดินแข็งๆเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งที่สุดนะครับ ผมก็อาศัยประสบการณ์นะถ้าใครไม่เป็นจริงๆก็มาหาครับ มาจับรถครับ ลองดูก่อนแล้วค่อยไปออกว่ามันโอเคไหมนะ ผมก็ช่วยได้ขนาดนี้แหละ ช่วยกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ย สังเกตดูนะครับ เวลา รอยไถเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีรอยไถเลยนะครับ มันไม่มีรอยไถมันจะกบนะครับ แต่ถ้าเกิดกบมากเกินไปนะเอาเราตั้งใบหน้าให้มันกินมากเกินนะครับรถมันจะเป๋ใบหน้านี่ก็คือใบตรงนู้นนะครับ มันจะเป๋นะครับ มันจะเป๋ ทีนี้เราก็ต้องมาพิจารณานะว่าทุกใบเนี่ยเข้าเท่ากันหมดหรือไม่นะครับ เวลารถวิ่งไปมันก็จะกระชากไปข้างหน้านะครับใบมันจะกินเท่ากันทุกใบนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเจอดินอ่อนๆมันก็ต้องสุดวิสัยในการเราก็ต้องใช้เทคนิคในการเลี้ยงหางเอานะครับ อันนี้ก็คือเล็กๆน้อยๆนะก็มาถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ยเวลาเราไถให้มันก้อนขี้ไถให้มันกบได้พอดีนะ ถ้าเกิดว่าใบหน้ามากเกินไปมันก็จะเป็นนูนเป็นนูนนะครับ เป็นเหมือนร่องมัน แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งหน้าขึ้นเชิดมากเกินไป มันก็จะเป็นร่องมันอีก มันก็เป็นร่องมันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีฝีมือหน่อยนะ จริงๆ ฝีมือมันไม่เท่าไหร่ครับ อยู่ที่เรามีสติหรือเปล่านะ ไม่ใช่ว่าจะไถไปอย่างเดียวนะ ทั้งรถไถเดินตามทั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันเทคนิคการปรับมันเหมือนกันนะ เมื่อก่อนผมเอาอีโก้งไถนะครับ รถ 11 แรง เอ้ย 12 แรงนะครับ ยันมา 12 DI อ่ะ ใส่ล้อเหล็กนะครับ แล้วก็ไถผาน3ครับ ใส่ไถผานเดียวนะถ้าเป็นรถเล็กก็ต้องผานเดียวนะครับ ผานพวนไม่ได้หรอก ก็ไถไปเรื่อยๆครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเข้าดีนะ ก็ไถไปเรื่อยๆไถไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็เป็นครับ อยู่ที่ประสบการณ์นะ ใครอยากลองก็มาหาได้นะจะพาไปไถนะครับ นะประมาณนั้นนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ หรือมาดูว่ามันตั้งยังไงนะครับนะสมมติมือใหม่มันไม่รู้จะตั้งยังไงมันมืดแปดด้าน ตั้งยังไงก็ไถไม่เสมอตั้งยังไงก็ไถไม่ได้ลึก มันเป็นเพราะอะไรนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็ ถามถ้าไม่รู้จักกันก็ไม่ นะครับเขาก็ไม่ค่อยจะบอกกันนะ เพราะนั้นเนี่ย เปิดโอกาสให้มือใหม่เข้ามานะครับ แต่ถ้ามือเก่าๆแล้วเนี่ย ก็แล้วไปนะ ก็แล้วไปนะครับที่นี่มีมือเก่าๆนะก็ยังไถวิธีเดิมๆก็เป็นร่อง เก็บไส้ยังไงไถยังไงให้มันเรียบ เนียนเสมอทั้งไร่นะครับทั้งแปลง ไถยังไงก็ได้นะครับคุณจะไถเข้าไถออกมันก็แล้วแต่เราดูพิจารณา พื้นที่ระดับนะครับอันดับแรกคุณต้องพิจารณาระดับนะครับสมมติว่าตรงนี้มันต่ำถูกไหม แล้วก็ถอยหลังนะตรงไหนมัน สูงแล้วก็ถอยหลังออกกระชากออกนะครับตรงไหน มันเป็นแอ่งเยอะแล้วก็ไถให้มันกบเสียนะครับถ้าดันไม่ได้แล้วก็ถอยหลังไถถอยหลังไถนะครับ มันก็จะเรียบเนียนเสมออย่างนี้นะครับ เนาะส่วนท้ายไร่กับหัวไร่อันนี้ท้ายไร่ อันนี้หัวไร่นะครับ หัวไร่กับท้ายไร่อย่างน้อยต้องห่างกันนะครับสูงห่างกัน50เซนนะครับ อันนี้สูงกว่ากันประมาณ70เซนนะจาก ท้ายไร่นะครับจากท้ายไร่ไปหัวไร่เนี่ยเห็นไหม ถ่ายให้ดู เห็นไหม เนี่ยนะครับ อันนี้ถือกล้องเสมอนะถือกล้องเสมอนะครับ เนี่ยก็ดูเอานะ มัน ไม่ใช่ว่าจะเรียบเนียนไปเสมอกันหมดเหมือนนานะครับมันไม่ใช่เนาะ ส่วนใหญ่ใครทำข้าวโพดที่นาเนี่ยต้อง มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ มันจะ พิเศษกว่าเขานิดนึงนะเวลาไถก็ต้องทิ้งไส้ต้องวนซ้ายลึกๆหน่อย2รอบ3รอบ มันก็ต้องอยู่กับเทคนิคนะครับแต่ถ้าเกิดเราทำนามันต้องการที่เรียบเนียนถูกไหมล่ะเวลาเราใส่น้ำทั้งอันเนี่ยต้องการให้น้ำไปทั่วถึงตลอดอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ถ้าฝนตกมาน้ำก็จะไหลออกท้ายหมดเลยนะครับทำให้เรา ข้าวโพดเราไม่แกนนะครับแค่นั้นเองจบ นะครับ มีแค่นั้นแล้วก็เวลาไถเนี่ยต้องดูดินด้วยนะครับว่ามันเกาะล้อมากไหมดอกยางมันสลัดไหมนะครับถ้าไม่สลัดก็ อย่าเพิ่งไถนะครับอย่าเพิ่งไถถ้าไม่ใช่รถตัวเองมันกินน้ำมันเนาะ กินน้ำมันแล้วก็มันเสียเวลานะครับนะถ้ารถไปปั่นฟรีเร่ง เราเร่งรถปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะครับแต่งานมันไม่ไปนะมันปั่นฟรีนะครับล้อมันไม่จับกับดินนะดินมันเละเกินไปนะยุบยิ่งเร่งก็ยิ่งยุบนะครับเร่งไปเรื่อยๆเร่งไปเรื่อยๆเอาเร็วเป็นว่ามันก็ไม่ใช่เนาะ มันก็ต้องพิจารณานะครับ เกียร์สัมพันธ์นะเกียร์1เกียร์2นะครับใช้เกียร์กระต่ายนะอันนี้ใช้เกียร์2นะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องแบบเร่งจนปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะครับน้ำมันมันแพง ถ้าเราเร่งมากเกินไปก็กินน้ำมันนะครับไปมันก็ไปได้แค่นั้นแหละนะครับมันก็จะปั่นฟรีทิ้งอยู่ นะประมาณนั้นนะครับ ก็ฝนมาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวไถแปลงนี้เสร็จก็จะพอละนะ วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ใครสงสัยอะไรยังไงก็มาถามได้โทรถามได้นะครับ ว่าเป็นยังไงลักษณะไหนนะใครอยู่ใกล้ๆก็มาคุยกันได้ครับ ช่วงนี้ว่างๆนะ คุยกันได้ว่านี่มันข้าวโพดมันเป็นอย่างเงี้ยมันต้องแก้ปัญหายังไงนะครับ เราก็แก้ปัญหาไปด้วยกันนะฝนเยอะขนาดนี้ก็เพิ่งเคยเจอนะ7 ปีที่ผ่านมา6 ปีนะครับ ก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ บางทีปีก่อนๆ 2-3 ปีก่อนนะครับ4 ปีที่แล้วหาน้ำไม่ได้นะครับ หาน้ำลดไม่ได้ พอใส่ไปปุ๊บข้าวโพดเขียวดำมืดเลยนะครับไม่ปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่มากเกินไป แต่อันเนี้ยข้าวโพดได้รับน้ำมากเกินใส่ยูเรียก็ไม่ไปไหนนะครับ ไม่เขียวไม่ต้นผอมสูง แง่ไปอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็คือแกนน้ำนะครับ ความ slope ของพื้นที่ไม่พอ อันนั้นก็ไม่ได้ปรับนะครับ ก็แค่ดันนิดๆหน่อยๆลากนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน ในปีหน้า ฝนหน้านะครับ ปีนี้ก็คงไม่เจอแล้วล่ะก็คงจะหนาวนะครับ อันนี้ผมก็ไถแล้วผมไม่ได้ปลูกนะ ผมก็ไถให้หญ้ามันตายก่อนนะครับ อาจจะมาแปลอีกรอบนึง หรือจะฝนทิ้งช่วงเลยนะครับ ถ้าฝนทิ้งช่วงเลยก็ปั่นหยอดได้เลยนะครับ นะประมาณนั้น แล้วก็ฝากไว้นะครับ ตรงไหนท้ายที่มันเละๆอะไรเงี้ยนะ ที่มันแห้งไม่เสมอกัน เราก็ไปไถตรงที่มันเละๆก่อนนะครับ ไปไถให้มันเละๆก่อนนะ แล้วค่อยมาไถทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมมองว่ามันแห้งเสมอกันทั้งหมดนะครับ ก็เลยไถไปเลย สมมุติว่าท้ายเนี่ยมันแห้งช้ากว่าเขาเราก็ไปเล่นไถ ข้างท้ายก่อนนะครับ ให้มันแห้งตากแดดไว้2 วันวัน2 วันนะครับ แล้วก็มาไถทั้งหมดนะมันจะแห้งเท่ากันหมดเลยทั้งไร่นะครับ ประมาณนั้น ก็ไม่มีอะไรนะครับ สงสัยก็ไปทักเอาในไลน์เอาละกันนะเฟซส่วนตัวไม่เล่นนะครับ ไม่ได้เล่นไม่ได้ อัปเดตอะไรเลยนะครับ ไปคุยกันในกลุ่มในเพจละกันนะครับ หรือไม่ก็ ID ไลน์ส่วนตัวมาเบอร์โทรก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหายินดีครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ